มา ถือว่าเป็นการล่องรถพี่น้อง ซ่อมบำรุงเสร็จ เฮ้ยบ่หายไปเสียงอีแอดนี่ แต่ว่ากับใครแน่ก็เก่า ว่าเสียงโส มาลูกพี่มา เสียงดังกึบๆยังเดี๋ยวฟังข้างนี้ยังออดแอดออดแอดนิดหน่อย ไว้ทดลองงานลองงานจังซี่ลองอันนี้ พุทธ ปั้นคู่เดี๋ยว พามา ไปลงมาเลยพี่ เสียงดังมวนแน่จังหน่อยแต่ดังกึบกึบกับกับแล้วดังขึ้นรถไม่แล้ว โอ้ คือไปพี่น้องเสียงดังกึบกึบไป ซะดังออดแอดเลยบ่ แต่ยังมีแน่นิดหน่อยฟังโซ่ฟังนี่เพราะว่า คอโซ่จะแข็งอยู่ประมาณคอหนึ่งนี่ อันอยู่ขยายมาถึงอยู่ฟังขวามือ เดินตามตัวนี่ ข้างนี้ข้างนี้บ่เป็นหยังนี่ข้างนี้ นะ เสียงนิ่มแล้วนิ่มแล้ว อยากจะมาต่อคู่ตัวนี้ เปลี่ยนรถเลือไป สี่ลูกข้างละสองลูก แล้วก็เปลี่ยนใส่แผ่นชิม แผ่นชิมเป็นแผ่นชิมพลาสติก โอ้ เราปั่นเราปั่นไปเพียงเลยยังบ่แล้ว เอาใส่ตีเอาในกลางน้ำหมดเลย มาตัวดอกข้าวไว้เด้อลูกพี่เด้อ มันมันได้ได้ปลาไหลขึ้นมานำไหมแม่ มัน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 เป็นตะมีว่าปลาไหล เอาไปทางไหน คือไปใส่ทางพุ่นไปปั่นทางพุ่นตีมา ไปยืนพิทางก็สันว่าสัน ไปไปทางพุ่นสันเฮา เขายืนพิทางเขายืนพิทาง ฮะ มุ้ยปลาไหลบอกว่า ฮะ
มันเลี้ยงหอยกัน
โอ้พอเลี้ยงหอย
น้ำมันตื้นเนาะ
น้ำบริแต่เขาไปตามมีปลาไหลน้ำฟัง
เขาเจ้าไปยิงปลากินบ่วะ
ใส่
เดี๋ยวยิงปลามันออกมา
ปลาใส่บอดอยู่นี่
ในสา
โอ้น้ำบ่เลิกตัวนี้
อืมน้ำบ่เลย
ขอเราก็ตัวนี้เรามากำลังมาเด้ ขอปลาไปกินจักต้นแรงเลยมัน แม่งดูพี่ เศร้าปลาไหลตี ไปจอดคุยกับไผอยู่ว่าหั่น
ฮะ
จอดคุยกับไผอยู่ว่าหั่น
ไป
โดนละ
ที่ไหน
ขามา
โอ้ลงมา
อืม ว่าอยู่ก็ว่าได้ยินมาแต่โดนขึ้นนานฮอดซั่นเด้ ที่เราแบบไหนตา โอ้ฮอดพี่แล้วว่าโอ้ฮอดรักพี่ เลี้ยงปลาหยัง
ปลานิ่นปลาตะเพียนปลาทับทิมปลาปลาปลาดุกปลาเข็งปลา
เลี้ยงคู่ปลา
ผู้ปลา
โอ้ย
ที่ปลายังบ่ปล่อยปั๊บ
ว่าแต่ว่าแต่มันเข้ามาในสา
ปลา
ปลาไหลเลี้ยงว่าปลาไหล
อะไรก็มี ปลาข้าว
ปลาข้าวก็มี
บ่ให้ยิงกินนะ
ปลา
ให้ยิ่ง ให้ยิ่งกินว่าเขาว่าให้ยิ่งกินจักตัวนะเขาว่า
มันตัวนี้ปลานั่น
ไม่ใช่ปลานั่นซ้ำใด
ปลาท่าน โอ้ย ท่านท่านนี่ไงไปปลาของก็เสียนปล่อยปีไก่เนี่ยปลาน้อยปลาปล่อยตั้งหลายปีแล้วล่ะ
อืม เอาไปว่าเอาเอาปลาขอนน้ำไหหน้ามามาปล่อยเป็นบ่
โอ้ปลามาจากกันร้านไงเขาบุญร้านเขาบุญ
โอ้ปลาซื้อมาเนี่ยนั่นบ่
ปลาซื้อมาแล้ว
เฮ็ดปลูกหยังบาดเฮ็ดขั้นไงเถอะ
แค่ไว้แต่ปลูกเฮ็ดถึงกันแดงซื้อให้มัน
โอ้
รถไถเขาอยู่กันมาบ่ถึง
อืม
ผมนี่พวกมัน
ไปก็เรียกรถมาปั่นเลยแท่นขั้นเดียนฮอดใส่วิวขั้นเดียน
เออมัน นี่รัก
อืมอันนี้ว่าน้องเฮาติ
บ่ของน้อง
ของน้องน้องตาไปใส่ย่าบุญ ไปนี่ว่าไปน้ำขั้นโอ้ไปน้ำลักนี่
รักคนรักนี่ละ
อ๋อ เฮ็ดให้มันซ้ำลักนี่ไปเลยเห็นบ่
เออ
ฮอดบ้านเก่ามานี่นั่นบ่
เออ
อืมจ้าบ่เลิกตัวนี้
โอ้รถไถของเงินหาจ้างรถไถดันไป
โอ้ย
จ้างดันไปถมที่ไรหนึ่งทั้งทั้ง
เอาลง โอ้ดันไปพุ่นน่ะ
เออ
ดันดินขึ้นไป
ทั้งทั้งไรหนึ่งทั้งนี้ไรหนึ่ง
อืม
ลงไปสองไรเฮ็ดไว้สี่ไร ที่บนปันหกไร
ผู้ละหกไร่ แล้วทั้งเทิงนี่ก็มาถมสาก็ดิตะกี้กับ ก็สิได้เติมไปอีก เฮ็ดตื้นแล้วก็น้ำมันบ่มแรงบ่นี่
บุ่มอยู่ว่าน้ำประปาลงมาเด้น้ำบาดาลเด้
โอ้เอาน้ำบาดาลลงมา
เออถ้าไม่มีน้ำบาดาลก็เรียบร้อยแล้ว
บ่บ่มหรอกกันบ่ คือว่าเราจกให้ไหม้รถซั่นน่ะ
แต่ว่า ให้มันเล็กแล้วจะให้มันได้ให้ปลาอยู่นะ
บ่แล้วคือว่าให้เราจกให้ไหม้รถ
ยกเลยมันมาทั้งเลย
ไม่ไม่งบประมาณมันว่าแต่งบประมาณอยู่
เออ ตอนนี้ว่ามันจะยกไม่รอบรอบไปทางนี่ละให้
เอาน้ำฟังมันน่ะเพราะว่าเอาน้ำเออน้ำขามฟังจกขึ้นเปื้อนปืนน่ะ
เออ
เพราะว่าทั้งกลางก็ให้ทั้งกลางให้ปลาไปเล่นบ่ล่ะทั้งขอบกับบ่น้ำลึกมันอยู่นี่ได้การอยู่
เอาไปไปไป ไปไปไป
บ่ไกลดอกยามไถก็สิไถมาดอก
ฮะ
รถไถเขาจะปาดมาดอก
ไกลไปหน่อยนึง
เออ เข้าอีก เออ
เลยว่าที่ฟาดฟาดฟาดอยู่ไปสมที่กันจะไปเถอะ
อ่านี่ พี่น้องกันก็บอกกันยากอยู่เด้ติ
ไม่
ตาบ่มื่นบ่ที่ว่าเด้ติ
เออ ยากก็ยากจนนั้น
อืม วันสาเลิกบ่เลิกเด้อพี่น้อง ต้นข้าวนี่ปลูกจักปีแล้วนี่
นี่ละปีสอง
อืม
สองขวบนี่ละ
ใหญ่ไว้อยู่เขาว่าสองปี ข้าวใหญ่ข้าวใหญ่หรือเปล่าน้ำหอม
โอ้น้ำหอมโอ้ยเดี๋ยวซื้อมาจากบ้านแถว
อืม ต้นนั้นทั้งใส่สิมันนั่นด้วงลงติ
ยังกินมันมันกัดกัดหนอดนี่ไหม
ด้วงด้วง ด้วงลงมันมันกัดยอดมัน
หาไม่เห็นตัวมัน
มันอยู่กลางๆพุ่นแล้ว
ว่ามันไม่หูลงไปเด้ มันกัดคือยังหนูกัด มองไปสิแหม่มองเลาะเนี่ย
มันตอนนี้ตัวมันซี่เขาล่ำซื้อยอดเลยตัว
นี่ นี่
หูด้วงมันสิ มันสิซี่เขาสิตัว สิจ่อเขานี่เลย
โอ้
ของสิบ่มีหูกัดมันสิซี่เป็นหูหาเทียมมันก็เอาขี้มันออกมาอัดมันสิบ่เห็นเลย ว่าดวงเผา นี่พี่น้อง เศร้ากวยปะ รู้สึกว่าเนียนก็เก่าหลาย เนี่ยเราเปลี่ยนใส่ไอ้ใส่สิ้น เป็นสิ้นยาง แต่ว่ามันค่อยๆ แล้วก็สิง่ายแล้วละมื้อนี้ เก็บงานแล้ว
ได้อาศัยกับปลาบ้านประเทศ
ฮะ
ปลาได้ลงมาอยู่หมองเนี่ยมันเตรียมหามาครับฮ้อนเนี่ยบัดฮ้อนตายปีนั่นตายโอ้ยบ่มีน้ำ
แม่น ว่าน้ำมันหน่อยเด้
เออมันน้อยลงฮ้อน แต่คนลงไปก็ฮ้อนนะ
บาดนี้เฮาน้ำมามันก็บ่มาเลิกมันก็อยู่เช้ามีไอ้น้ำมันก็เย็นก็ยังไข่
ตะกี้น้ำบ่นี่บ่ทันมีน้ำ บาดาลบ่ทันมีมันก็ฮ้อน
มันว่าพื้นเขาแม่นน่ะอีกจักหมื่นหนึ่งพอดีจกนะ
ฮะ
อีกจักหมื่นหนึ่งน่ะจก ขอบรอบคลองมันน่ะ
เออสิจบอยู่แต่ว่าให้ได้เงินกัน
ได้ เฮาเฮ็ดเป็นอ้อมนี่ได้เฮ็ดคือเฮ็ดคือกันนี่อ้อมไปน่ะแม่นอ้อมคือกันอ้อมจักสามด้านข้างบนให้เป็นป่าเทิดป่าขึ้นไป
เฮ็ดว่า
หาเหรียญหาหยัง
ถ้าคนเป็นเรื่องขึ้นไป
แม่นปลานิ่นไปหยังมักเป็นเทิดไปหยังขึ้นไปหาเหรียญ
ฮะ เราไปเอาโทรศัพท์เราโทรศัพท์ไป
อืม เลิกได้การพุ่นแล้วบัดนี้
ฮะ
นักก็คนต่อยเด้อ
มันมันอันนั้นมันอันเปียก
ท่าใด
ฮะ
อืม แล้วสิกี่ตุ่มมาใส่ข่อยได้ลูกพี่ อืม อืมเข้าใกล้บ่ได้เลยนะขี้ตมฟงที่เฮาเด้อ เออปลาไหลคือว่าขึ้นมาจากตัวได้ป่ะ อ่าจนน้ำขังตะฟังปลาไหลยังบ่มีขึ้นมานำอยู่
มันคือฟังทาง
แต่ อยู่ไฟทั้งพี่เตีย อืม แต่ก็เป็นหมูแต่มาอยู่ที่แม่ปลาไหลบ่มาเตีย ปาดกับดักเลยพี่น้องย่างลงไปล้มบัวเลยได้นี่ อยู่จังพังในฮอดอยู่ฮอดคนเลย
ว่ารถมันดับมาแล้วมาสั่น
ผลไม้แล้วนี่
หัวใส่หัวเสียบแล้วจับรอบปั๊บ
<laughs> ปั้นมองปัดมองอัดดินไม่ไหมดิ
อ่าฟังพอดิ
อืม จักหมุนเขามายังคือว่าเหรอดิ
เอิ้นบอกอยู่มาน้องไปไป
เออ
ฟังแล้วว่าบ่ได้ยินบ่ได้
เพิ่นสิมาเพิ่นสิมาลงนี่แม่นบ่
มา
อืม อืม งานบ่พี่ไรงานต่อจากกันเก่ามาจบมาหน่อยๆเห็นบ่ เฮ็ดให้กันเพราะว่าไม่ได้เฮ็ดแล้วมันต่อกันงานต่อกันบ่แล้วเพิ่นว่าให้อีกพันหนึ่งนี่ ที่จริงกันรับเป็นงานกันงานอะไรไหมเพิ่นก็บ่เอาเด้หัวหน้าเราบ่เอาเด้อันนี้ว่าสิปั้นให้เรามาแต่พุ่น บัดนี้ก็เลยเพิ่นขอให้พันหนึ่งปั้นให้มันสุดซั่นซะแล้วก็เลยมาเฮ็ดให้ ถือว่า งานต่อไตกัน ว่าทั้งสองจิตสองใจอยู่อยากเฮ็ดถึงบ่อยากเฮ็ด อ่าระว่างจะข่อยได้มาตีน้ำจักลูกพี่ อืม ก็เลิกตื่นนี่ดีว่ะ นี่ ได้มีหม่องส้นแล้วบาดนี้ปลา แต่ว่าว่าปลามันห่อนมันบ่บ่เลิก อืม นี่นะก็เฮ็ดให้ดอกลูกพี่หัวใจดี แต่บางคนก็บ่เอาเด้คันพันหนึ่งซ้ำนี่บ่มาเฮ็ดให้เด้ เอ้ย ไม่เฮ็ดล่างของกี้เตะว่า อืม ไป บ่ได้หาปลาดอกล่างของกี้ซื่อ อืม หนีเด้อตักน้ำมาใส่หมู่ติ ล่างแพ็กติ เออ อือ อาบน้ำก็ระวังร้อน ไอ้จักจวกด้วยเดี๋ยวตักไม้มาสาดที่เจ้าของเด้อ
พวกงานมันของแข็ง
อืม อืมอืม อืม เย็นดีแล้วว่ะเย็นดีเย็นดี เหลือแต่แต่งนี่ก็แล้วแล้วล่ะ ขวดกูเก่านะพี่น้องนะ แล้วคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ ถือว่าทดลองทดลองงานที่ใส่เป็นซิมไม่ใส่ยังไม่ ถือว่าโอเคแล้ว ทดลอง เลื่อนเลยพร้อม งานปลายเดี๋ยวเจอกันงานหน้า แปลงสิบไร่ สิบไร่เฮ็ดอย่างที่เดี๋ยวตามชม พี่แกไปรับงานไปเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เจอกัน วันนี้ก็ที่ จบภารกิจท่านนี่แหละก็ที่ย้ายรถแต่ว่ายังตะเวนอยู่แต่ว่าผมย้ายรถไปเขาบ่อไว้ประจำตำแหน่งไว้ ว่างานตัวนี้จบแล้วมันอยู่มาอยู่นี่ประมาณจะ บ่ถึงอาทิตย์แต่ประมาณสามมื้อมางานงานมาประมาณสามมื้อสี่มื้อ เอาได้บัดนี่ วัน ใส่ได้อยู่ติ วันใส่บ่ได้ไหมเนี่ยปัดกระจก ใส่ได้อยู่แล้วว่า อืม อืมเบิ่งเฮ็ดเราเฮ็ดหีเป๊ะๆให้เบิ่งอืม นี่ทำภาพเรียบๆต้นพร้าวไว้ลูกพี่ต้นพร้าวนะ เอาไปแกงยอดต้นหนึงอะเด้ ไป คลิปนี้สวัสดีครับ รู้อะไรลูกพี่เราแต่งหลังมันก็เรียบร้อยแล้วล่ะ มันยาวแล้วพี่น้องคลิปยาวแล้ว สิบสี่สิบห้านาทีแล้ว นี่จะเบิ่งลูกพี่ให้มันแล้วป่ะ เอามันแล้วก็มันแล้วซะเหลือว่าหลายดอก ไปสิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วนี่ตรงขั้นแดนตรงวะ เออตรงอยู่ดอกเดี๋ยวหน่อยนึง
นั่นแหละลูกออกไป
ไป
มองว่างทางแล้วทางหัว
เออทางมันต่อทำมาหนึ่ง
รถไฟเขาสวนอยู่
อืม พอดีแล้วแม่นป่ะ ลักแดนไปอู้ไปแนวคน เป็นอ้อยไปไหมเนี่ยอ้อยปลูกไม้นี่ไปเท่านี้ มันมาหาลักหัวป่ะ มาแล้วลูกพี่เอาละ จบภารกิจ ย้ายรถได้